เพลงที่ดีจะมีรหัสลับซ่อนอยู่ มาไขรหัสได้ที่นี่ Crazy in Music สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ กลับมาพบกันในรายการ Crazy in Music อีกแล้วนะครับ กับ อี พี ที่สองครับ รายการที่จะนำเอาเพลงที่มีความน่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้าน เอ็ม วี เพลงนะครับ ด้านเนื้อหาของเพลง หรือว่าประวัติความเป็นมาของเพลงนะครับ เอามาให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้ไปติดตามรับชมและก็รับฟังกันนะครับ ซึ่งออกอากาศทุกวันอังคารเวลาบ่ายโมงตรงนะครับ หรือว่า สิบสามนาฬิกา อยู่กับผมโกโก้วรพจน์ครับ คุณผู้ฟังครับ ใครหลายๆคนมองว่าการได้เกิดมาเป็นคนคือโชคอันประเสริฐแล้ว แต่บางคนกลับมองว่าโลกแห่งความตายนั้นประเสริฐยิ่งกว่า สวยงามกว่า และคุณผู้ฟังล่ะครับ มีมุมมองชีวิตกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวลองไปฟังมุมมองชีวิตของผู้หญิงคนนี้ดูครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ได้เอาเพลงของนักร้องหญิงท่านหนึ่งนะครับ ผู้ที่เคยโด่งดังไปทั่วโลกเมื่อประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ปีที่แล้วเนี่ยแหละครับ แม้กระทั่งในไทยเองเนี่ยก็เคยบ้าคลั่งในความเป็นเธอนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยมีสไตล์การแต่งตัวที่อ่าสมัยนั้นเรียกว่าล้ำโลกนะครับ แปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครนะครับ จะเป็นใครไม่ได้เลยนั่นก็คือ Lady Gaga นั่นเองครับแล้วเพลงของเธอที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็คือเพลง ไนน์ วัน วัน นะครับ หรือว่าเป็นตัวเลขเลยก็คือ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ในตัว เอ็ม วี เพลงนี้ก็ออกมาให้ได้ชมเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือว่าเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ พอเพลงนี้ออกมาแล้วเนี่ย Little Monster อย่างผมเนี่ยก็เข้าไปดูเลย เพราะว่ามันเป็นการกลับมาของ Mother Monster นะครับ กับอัลบั้ม Chromatica นะครับ เออ ถือว่าปังอยู่นะ แล้วเพลงเนี้ย ไนน์ วัน วัน เนี่ยก็มีรหัสลับแฝงอยู่อีกแล้วทุกคนครับ วันนี้ก็เลยจะเอาเพลงเนี้ยมาเฉลยมาถอดรหัสลับให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้ปลดล็อกความสงสัยกันครับ ต้องขอเอ่ยปากก่อนนะครับว่าใครที่ยังไม่เคยดู เอ็ม วี เพลงนี้นะครับ แนะนำให้ไปดูก่อนนะครับ เพราะว่าเนื้อหาต่อจากนี้ไปจะเป็นการสปอยจ้า เรื่องราวในเพลงนี้นะครับ ก็กำลังจะพูดถึงอาการของคนที่กำลังจะตายนั่นก็คือตัว Lady Gaga นั่นเองนะครับ ด้วยเนื้อหาของ เอ็ม วี เพลงนี้ Gaga เขาต้องการจะสะท้อนถึงอาการป่วยทางจิตของเธอเองในชีวิตจริงๆนะครับ เพราะว่าในอดีตเนี่ยเธอเคยประสบปัญหาอ่าปัญหาสุขภาพทางจิตมาก่อนนะครับ โดยใน เอ็ม วี เพลงนี้ก็จะแบ่งออกเป็นสอง part ด้วยกันนะครับ ก็คือ part แรกก็จะเป็นโลกแห่งความฝัน แล้วก็ part ที่สองก็จะเป็นโลกแห่งความจริง หรือว่าเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นใน เอ็ม วี นะครับโดย เอ็ม วี เนี้ยก็จะให้กลิ่นอายแบบยุคโบราณที่ถูกนำมาร้อยเรียงไปด้วยเหตุการณ์ที่สร้างความสงสัยให้กับคนดูมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่าครับว่าในเพลงนี้ได้แฝงความหมายอะไรไว้บ้างนะครับ เปิดมาฉากแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นโลกแห่งความฝันนะครับ เป็นทะเลทรายอันกว้างนะครับ มีคาวบอยขี่ม้าตัวสีดำๆนะครับ แล้วก็มีเลดี้กาก้าเองเนี่ยที่นอนอยู่บนผืนทรายนะครับ ลักษณะเหตุการณ์เนี่ยก็จะเป็นเหมือนการเกิดอุบัติเหตุนะครับ รถจักรยานชนนะครับทำให้ล้อเนี่ยหลุดไปเลยนะครับ แล้วก็เบี้ยวด้วยนะครับ ผลทับทิมเนี่ยหล่นกระจายเต็มพื้นนะครับ ตัวกาก้าก็มีหน้ากากนะครับที่ปิดตั้งแต่ส่วนตาไปจนถึงหน้าผาก แล้วก็มีกำไลที่ข้อเท้านะครับ อันนี้ก็น่าจะสื่อถึงบาดแผลที่อยู่บนใบหน้าแล้วก็ข้อเท้าของเธอนะครับ สักแป๊บนึงเนี่ยกาก้าเขาก็ได้ยินเสียงม้าที่คาวบอยคนนั้นนะเขาขี่อยู่ใช่ไหมครับ เธอก็เลยเดินตามเขาไป อันนี้เขาน่าจะสื่อถึงว่าอ่าตัวม้าสีดำที่คาวบอยเขาขี่อยู่เนี่ยมันคือความตายนะครับ แล้วกาก้าเขาก็กำลังจะเดินตามเขาไป นั่นก็คือหมายถึงว่ากาก้าเขาเนี่ยเขากำลังจะตายนั่นเองนะครับ พอหลังจากที่กาก้าได้เดินตามคาวบอยไปนะครับ ก็ได้ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่กำลังเอาหน้าเนี่ยโขกกับเบาะอยู่นะครับ ภายในบริเวณอันใกล้เนี่ยก็จะมีสาวในชุดม่วงที่กำลังประคองร่างศพมัมมี่ด้วยความเศร้าโศกอาลัยนะครับ สะท้อนถึงหญิงสาวที่กำลังสูญเสียคนรักจากอุบัติเหตุนั่นเองนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ Lady Gaga เนี่ยเขายังเล่นประเด็นในแง่ของความเหลื่อมล้ำในสังคมได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ เพราะว่าอย่างใน เอ็ม วี เนี่ยชายหนุ่มที่มีฐานะดีเนี่ยก็จะได้รับการปรนนิบัติรับใช้จากเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งต่างกับหญิงสาวผิวสีที่ถูกละเลยนะครับไร้การเหลียวแลนะครับณจุดเนี้ย Lady Gaga เนี่ยเขาอาจจะมีความตั้งใจสื่อถึงประเด็นความไม่เท่าเทียมทางชาติพันธุ์ก็เป็นได้นะครับ ฉากต่อไปนะครับก็จะเป็นฉากที่ Lady Gaga นะครับเขาสวมใส่ชุดสีเขียว พร้อมวงแหวนรอบศีรษะนะครับแล้วก็กำลังจะลอยขึ้นไปบนฟ้า ซึ่งนั่นมันก็เป็นการสื่อว่าเธอเนี่ยกำลังจะเสียชีวิตแล้วก็จากไปสวรรค์นะครับแต่ก็ได้มีเทวดาเนี่ยใช้เชือกดึงขาของเธอลงมายังพื้นดินนะครับแล้วก็พยายามที่จะใช้แสงสะท้อนจากกระจกส่องหน้าเธอเพื่อปลุกเธอให้ตื่นนั่นเองนะครับช่วยให้เธอมีชีวิตต่อไป เทวดานี้ก็มาจากในฉากก่อนหน้านี้นะครับที่ลอยลงมาจากฟ้าแล้วครับสู่ลงมาสู่โลกแห่งความฝันนั่นเองนะครับ แต่พอลงมาถึงพื้นดินแล้วนะครับกาก้าเนี่ยเธอก็มาในลุคหญิงสาวชุดแดงนะครับซึ่งในฉากนี้ชายหนุ่มที่เป็นเทวดาที่พยายามจะช่วยเลดี้กาก้าหายใจทางปากเนี่ยแต่เธอกลับไม่เห็นด้วยกับวิธีรักษานี้นะครับอาจจะเป็นการสื่อถึงการที่เธอเนี่ยเคยปฏิเสธวิธีที่ใช้รักษาอาการป่วยทางจิตของเธอในอดีตก็เป็นได้นะครับ ถ้าใครสังเกตได้ในฉากนี้จริงๆนะครับก็จะเห็นว่าหลังจากที่กาก้าเนี่ยเขาถูกดึงขาลงมาบนพื้นดินแล้วใช่ไหมครับมันก็จะมีภาพในโลกของความเป็นจริงก็คือภาพที่กาก้าเนี่ยเขาฟื้นขึ้นมาตัดขึ้นมาแป๊บเดียวจริงๆครับบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันเป็นอ่ามันเป็นการผิดพลาดของการตัดต่อหรือเปล่าแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับมันคืออ่าสิ่งที่เขาจะสื่อว่าเขาเนี่ยกาก้าเองอ่ะได้ฟื้นขึ้นมาใหม่แล้วก็กลับไปตายอีกครั้งนั่นเองนะครับ ตัดภาพมาตอนฉากสุดท้ายเลยนะครับ ในส่วนของโลกแห่งความฝันนะครับ ก็จะเป็นฉากที่ Lady Gaga เนี่ยเขานั่งอยู่บนเก้าอี้สีทองนะครับ แล้วก็ร้องไห้ไปด้วยนะครับ ก็จะมีเทวดาเนี่ยเอาวัตถุโบราณมาสัมผัสที่หน้าอกของเธอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสื่อถึงว่าการที่เธอเนี่ยถูกปั๊มหัวใจให้ฟื้นขึ้นจากความตายนั่นเองนะครับ ภาพมันก็เลยสลับมาที่โลกของความเป็นจริงนะครับ กาก้าก็ถูกปั๊มหัวใจจนฟื้นขึ้นมาจากอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมีความเหมือนในโลกแห่งความฝันเลยนะครับ สังเกตได้จากฉากที่กาก้าเนี่ยเขาสวมชุดสีเหลืองนะครับ ก็จะมีภาพวาดอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นภาพวาดของเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดจากโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเหมือนเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ตัวนักแสดงเนี่ยที่อยู่ในทั้งโลกของความฝันแล้วก็ความเป็นจริงใช่ไหมครับ ทุกคนเนี่ยเป็นคนเดียวกันนะครับ ชัดๆเลยเด่นๆก็คือก็จะเป็นเทวดาเนี่ยครับก็เป็นคนเดียวกันกับหน่วยกู้ชีพนั่นเองนะครับ หลังจากที่ปล่อย เอ็ม วี เพลงนี้ไปไม่นานนะครับ Lady Gaga เนี่ยเขาได้มาพูดถึงแรงบันดาลใจของ เอ็ม วี ตัวนี้นะครับ โดยเธอบอกว่ามันมาจากประสบการณ์ที่เธอเคยเผชิญกับโรคซึมเศร้านะครับ แล้วก็ปัญหาทางด้านสุขภาพจิตนั่นเองนะครับ ที่เมื่อเป็นแล้วเนี่ยภาพของความตายก็จะกลายเป็นสิ่งสวยงามนะครับ แล้วก็เย้ายวนให้เธอเนี่ยเข้าไปเสมอนะครับ เห็นได้เลยครับว่าในตัว เอ็ม วี part ของความฝันเนี่ยถูกนำเสนอในโทนสว่างนะครับ มีแฟนตาซี มีความสดใสนะครับ แต่เมื่อเทียบกับ part ของโลกแห่งความเป็นจริงแล้วนะมันกลับกลายเป็นฉากมืดๆนะครับที่เต็มไปด้วยความหดหู่นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยกาก้าเองก็เลือกที่จะอยู่ใน part แห่งความเป็นจริงด้วยคำพูดที่ว่า I don't want to die นะครับ ซึ่งแปลว่าฉันไม่อยากตายนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็น เอ็ม วี ที่กาก้าต้องการจะสื่อถึงความรู้สึกนึกคิดของเธอในครั้งที่เธอเนี่ยกำลังประสบปัญหาทางด้านสุขภาพจิตนะครับโกโก้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแม่กาก้าแล้วก็ใครๆอีกหลายคนที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่นะครับ ปัญหาทุกอย่างจะต้องมีทางแก้เสมอขอแค่อย่ายอมแพ้นะครับ ยังมีอีกหลายคนนะครับที่มีชีวิตแย่กว่าเรา ให้เก็บเอาสิ่งนี้มาเป็นแรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตต่อไปครับ Crazy in Music จะอัปเดตเพลงที่น่าสนใจทุกวันอังคารเวลาบ่ายโมงตรงหรือว่า สิบสามนาฬิกานะครับ หากใครมีเพลงที่น่าสนใจสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ติดตาม Crazy in Music ได้ที่ช่องทาง Facebook ข่าวประชาสัมพันธ์สาขาวิชานิเทศศาสตร์มรพส หรือว่าช่องทาง YouTube Cap Psru ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ สำหรับวันนี้ Crazy in Music กับผมโกโก้วรพจน์ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่วันอังคารหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เพลงที่ดีจะมีรหัสลับซ่อนอยู่ มาไขรหัสได้ที่นี่ Crazy in Music